อ่าที่บริเวณกลางสนามเป็นสีแดงกับสีม่วงนะคะ อ่าน้องอนุบาลออกจากลูกก่อนนะคะลูกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ลูกวิ่งก่อนนะคะ อ่าฝ่ายรางวัลเตรียมพร้อมเลยนะคะ ไม่ทราบว่าจำนวนเท่ากันไหม <laughs> มีการเปลี่ยนตัว เอา ชายห้าหญิงห้า ได้ไหมคะลูกได้ไหมคะไม่ เออคุณครูมันไม่มีใครยอมทำไงคะก็ไม่ยอมค่ะอยากจะดึงทั้งหมดเลย <laughs> อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้ ค่ะ สีสีม่วงครบหรือยังคะครบหรือยัง อ้าวสุภาพบุรุษสีม่วงอีกสามค่ะลูกเร็ว ขอนักกีฬาอีกสามคนลูกสีม่วงเร็ว อ้าวเชิญค่ะเชิญค่ะเร็ว กองเชียร์พร้อม น้ำหนักเกิน <laughs> ห้อยท้ายนี่น้ำหนักเรามาตรฐานมากนะคะสีม่วง ค่ะ เออสามคน <laughs> คุณครูสีม่วงมาเคลียร์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเออน้ำหนักจะมากกว่าฝั่งนู้นนะคะ อยู่กับคุณครูลินดาค่ะ
ดึงแรงๆ
เอาพักผ่อนก่อนนะคะลูกแป๊บหนึ่ง
ดึงแรงๆ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะฝั่งนี้กำลังซ้อมกันอยู่ค่ะ
ดึงแรงๆ
เอาพร้อมพร้อมค่ะพร้อมดูกรรมการ เริ่มค่ะแดงหรือม่วงม่วงแดงแดงแดงม่ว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 งหรือแดงม่วงหรือแดงม่วงหรือแดงแดงแดงเรียบร้อยหนึ่งต่อหนึ่ง